Good morning Jasmine rice soup Official เพิ่มเมนูใหม่ๆ ยอดขายจะลดลงไหม ตอนที่ 15 สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ ช่อง Jasmine Rice Soup นะครับ ก็วันนี้ก็ไปเจอคำถามที่เพื่อนๆหลายท่านก็คงจะกังวลใจหรือว่าเพื่อนๆมือเก่ามือใหม่นะครับ ก็ในช่วงเวลาที่ร้านอาจจะเจอที่แบบเวลาลูกค้าที่ไม่ค่อยมากแล้วก็อยากจะเพิ่มเมนูใหม่ๆนะครับ หลายท่านก็อยากจะเพิ่มแต่ก็กังวลใจนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายแบบเจาะลึกอีกนิดนึงนะครับ ให้กับเพื่อนๆมือใหม่และมือเก่าหรือคนที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็สำหรับเมนูใหม่ๆเนี่ยเวลาที่เราจะเพิ่มเข้ามาในร้านเนี่ยในมุมมองส่วนตัวของผมผมมองว่าคือเมนูใหม่ๆเนี่ยหมายถึงว่าเรากำลังหากลุ่มลูกค้าที่ใหม่ๆเข้ามาร้านเราเรื่อยๆครับในส่วนตัวของผมมองว่ายอดขายไม่ได้ลดลงเลยนะครับเพราะว่าเมนูเก่าก็จะมีลูกค้ากลุ่มเก่าๆอยู่แล้วพอจะนึกภาพออกไหมครับถ้าสมมุติว่าเป็นเมนูใหม่เนี่ยหมายถึงเมนูที่จะเปิดโอกาสให้ลูกค้าที่เขาไม่ชอบเมนูนี้ให้มาลองทานอีกเมนูหนึ่งนะครับทำให้อาจจะเป็นการเพิ่มลูกค้ารายใหม่เข้ามาสู่ร้านของเรา อันนี้ก็ในมุมมองของผมผมมองว่าเป็นแบบนี้นะครับสำหรับยอดขายเนี่ยจะลดลงไหมผมมองว่ายอดขายไม่น่าจะลดลงนะครับเพราะว่าเมนูเดิมคนเหมือนเราชอบกินโจ๊กนะครับเหมือนเราชอบกินโจ๊กอยู่แล้วแต่คราวนี้เราอยากจะเพิ่มเมนูขึ้นมาอีกเมนูนึงเป็นอาจจะเป็นคู่ที่คล้ายๆกันนะครับอาจจะเป็นต้มเลือดหมูนะครับถ้าสมมุติว่าเราเพิ่มเมนูต้มเลือดหมูเนี่ยปุ๊บแล้วคนลูกค้าหรือเดินลูกค้าที่มาเที่ยวลูกค้าที่เดินผ่านจากที่เขาไม่เคยกินโจ๊กเลยนะครับแล้วเขามาเห็นเมนูที่ว่าเป็นต้มเลือดหมูที่เขาอยากทานก็มีโอกาสที่จะทำให้เขาเข้ามาเป็นลูกค้าของเราได้ในส่วนตัวของผมผมมองว่าการเพิ่มเมนูใหม่ๆเนี่ยไม่ทำให้ยอดขายลดลงนะครับอาจจะดีด้วยซ้ำเพื่อจะเป็นการหาลูกค้าใหม่ๆเข้ามาให้กับร้านเราครับสำหรับตัวผมมองมุมมองแบบนี้ครับแล้วเพื่อนๆคิดยังไงมองมุมมองแบบไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาแชร์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปครับ